Oh my god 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 Yeah Oh my god วันนี้ test clan นะครับน้องๆ <laughs> วันนี้ test clan จะทำเสียงทำเชี่ยอะไรวะเนี่ย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ต้องเสียงอย่างนี้ใช่ปะ <laughs> โอเคแป๊บนึงนะทุกคนผมขอปิดไลฟ์ไปหนึ่งโอเคปิดไลฟ์ละ พี่รหัสโดนแฮก เอ้าเอริกิ เอริกิโดนแฮกได้ไงอะโอริกิจัง โอริกิคุง เป็นไรกันโดนแฮกจะไปทำอะไรอีกฮะ สวัสดีชาวโลกไง ขอใจหน่อยครับ ขอกำลังใจหน่อยใช่ไหมโอเคก็สำหรับรหัสใครโดนแฮกเนี่ยพี่ก็ให้เป็นกำลังใจนะผมก็ไปฟาร์มใหม่ซะ แล้วก็นั่นแหละเริ่มใหม่ทำเป็นทุกอย่างแบบใหม่ซะ ถือว่าไอโดนแฮกเนี่ยเราพลาดไปเราเริ่มใหม่ได้ไม่เป็นไรหรอก ดีกว่าแฮกชีวิตเรายังไม่มีใครสามารถแฮกชีวิตเราได้เราสมัครใหม่จบ ตัดปัญหาไปเรายอมเสียเวลาสักนิดนึงไม่เป็นไรหรอกครับ อยาก test clan ได้ครับน้องเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เปิดเซิร์ฟให้ทุกคนเข้าก่อนเดี๋ยวพี่ให้ลิงก์นะ โอเคมาใครอยากเข้ามาเลยนะครับผม test clan วันนี้ อย่าเข้ามาฆ่าพี่ก่อนนะ สู้ๆใช่ทุกคนสู้ๆนะใครที่โดนรหัสโดนแฮกอ่ะสู้ๆสู้ๆพี่เป็นกำลังใจให้นะครับ ถ้ารหัสได้คืนหรือว่าแบบอะไรที่มันพอเพียงพี่แล้วก็ นั่นแหละ พี่เป็นกำลังใจให้ทุกคนไม่ต้องกลัวพี่อยู่นี่เสมอ Game Nani รับประกันการโดนแฮกไม่ใช่ โอเคโอเคโอเค โอเคมาทุกคนมาวันนี้ test clan วันนี้มาฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมมาทุกไลฟ์อยู่ที่สุดยอดน้องชายพี่ SCP ถามต้นไหนอุ้ยนางยังโอริกิยังไปหนึ่ง น้องโอริกิยังเดี๋ยวโรงงานจะเกิดแล้วเดี๋ยวเราโรงงานเกิดก่อนเดี๋ยวพี่แจกลิงก์มาแล้วใครจะเข้ามา test clan เข้ามาได้เลยนะครับแต่ตอนนี้พี่ขออย่างไม่ test clan เดี๋ยวดูก่อนผลอะไรมาวันหนึ่งผมยังไม่ดูเลย Oh my god Oh my god โปเปะโปเปะไป test clan ครับผมพี่ผมขอผลระเบิดแรงดี <laughs> ผลระเบิดเลยเหรอ มา โอ้ยมัวหมดละเฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนผ้าคลุมก่อนดีกว่าพี่เพิ่งพอดีพี่เพิ่งถ่ายหน้าปกไงมันก็เลยแบบนี้นะ หน้าปกแบบเท่ใครเห็นหน้าปกแล้วหล่อเท่อู้5,200,000มาจบแล้วชีวิตพี่ อย่าเฮียตาไอ้น้อง พี่โดนโกงเงินโอ้ยใครโกงเงินอะไรเนี่ยโกงเงินมาเยอะแยะเลย อย่าไปคิดมากน้องชาย เราต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะก่อนนะถ้าเราจะทำอะไรอะทีหลังอะแป๊บนึงนะ ขอเลือกอาวุธแป๊บนึงขอเป็นโคโค่แล้วก็ ไหนแล้วว่าโอเคแว่นตา นวด yeah บริการอยู่ในดิสแล้วเดี๋ยวพี่เข้าดิสก่อนลืมเดี๋ยวโรงงานจะเกิดในอีกไม่กี่นาทีนะทุกคนใครเข้ามาแล้วก็เข้ามาตรงตีตาโรงงานนะโรงงานได้ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วอยาก donate ก็ donate ได้ขั้นต่ำแค่1 บาทเองแป๊บหนึ่งนะทุกคน ไหน Discord ว่าแล้ววะเนี่ย Discord พี่ไม่ได้เข้า Discord อ่ะพี่กดลบ Discord ออกเดี๋ยวพี่ขอกดเข้าใหม่แป๊บนึงนะ ที่พูดให้ฟังพี่หนาพี่ชายโอ้นั่นแหละจำได้แล้วโอนไปแล้วเหรอตังไปชาร์จแบตก่อนโอเคน้องชายชาร์จแบตให้เต็มค่อยมาดูพี่ก็ได้โอเคนะอ่านหนังสือก่อน วี Oh my god <laughs> Oh my god โอเคมาเดี๋ยวพี่อยู่ในห้องเล่นเกมแล้วกัน ใครอยากเข้ามานั่งคุยในพี่ว่าใครอยากเข้ามานั่งคุยกับพี่ ในนี้ได้นะครับผม โอเคยังครับโอเคดี save เงินไว้ หัวร้าน เฮ้ยมี5 ล้านมานะทุกคนจบแล้วผมว่าอย่าฆ่าก่อนนะเดี๋ยวรอโรงงานเกิดก่อนทุกคน add ไลน์ก่อนเดี๋ยว add ไลน์ก่อน อย่าฆ่ากันอย่าฆ่ากันอย่าฆ่ากันเดี๋ยวโรงงานจะเกิดแล้วมารอหน้าโรงงานก่อนดีกว่าแป๊บนึงอีกไม่กี่นาทีครับผมโรงงานจะเกิดแล้ว Robux ในอยู่ในเหลืออยู่ 5,000โอ้โหเยอะเกินโอ้โหนี่ไงนี่ไงน้องไปทำอะไรมาถึงโดนแฮกน้องชายบอกพี่หน่อยดิ น้องไปทำอะไรมาถึงโดนแฮกบอกพี่หน่อยบอกพี่หน่อยแบบบอกรายละเอียดข้อมูลได้ปะเนี่ยโรงงานเกิดอะไรปะเห็นไหม คิดวิเคราะห์แยกแยะจบนะ นี่5 ล้านยืนใกล้5 ล้านแล้วรู้สึกหวั่น <laughs> โอเคพี่ก็ใส่เสื้อตัวเดิมนะผม Game Nani ซื้อได้ตามร้านค้านะผมตามร้านค้าด้านล่างเลยที่ไหนที่เดียวที่ Game Nani ช็อปขายครับผมซื้อได้ด้านล่างเฮ้ยอย่าว้าวเข้าไปดิ อย่าว้าวเข้าไปอย่ามันเปิดกล้อง ไปจัดการลุมเซือง ลุมเซือง จังหวะนี้ยังไงครับผมลุมเซืองโอ้ยตก โซแซดเป็นไรอะบริการ โอ้ my god สวัสดีครับผมใครที่อยู่ในดิสเนี่ยเปิดไมค์คุยกันได้นะจ๊ะไม่ต้องกลัว พี่ไม่กัด
แล้วพี่อยู่เลย
โอ้ย โอ้ยกดไม่โดนอะไรนะ พูดใหม่พูดใหม่พี่ไม่ได้ยินเมื่อกี้
เปล่าครับ
อ๋อครับผม
อืม
นี่อยู่ในเกมปะเนี่ย
ไม่มีใครเข้า มาในดิสเลยเหรอครับ
เดี๋ยวรอก่อนรอสักพักรอสักพัก พี่ฟาร์มหมัดดีกว่าให้หมัดถึง600มันจะได้แบบหล่อที่ทุกคน โอเค โอ้โหหมัด575ละ
แต่ผมจะมาไม่ทันนะงานเปิดก่อน
ทุกคนสงสัยไหมว่าตอนที่ผมกดตัว R แล้วมันมีเสียงเหมือนโมกุล ไหนทุกคนดูดิผลอะไรเย้ผลแรทุกคน Spring Fruits
อะไรนะพี่
ไม่ใช่ Spring Speak ผลน้ำ ผลแร่เอาทุกคนไปเราแย่งผลแร่ดีกว่าโอ้โหผลแร่ว้าว ผลแร่เยอะเกิน Good fruit เออ yes มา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  เรามา หนึ่งหนึ่งดีกว่ามาเร็วคุณเกณฑ์คุณเข้าได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูในดิสก่อนในดิสยังอยู่ 2-3 คนเอง บริการรูตูด
พี่เข้ามาอีกแล้ว ก็ไม่ต้องเรือพี่ ผมก็สอง
บอสผมแต่งเป็นโซโลกลายเป็นโซแซดไหนวะดูดิ โซโลกลายเป็นโซแซดได้ไงวะ ไหนบริการอยู่ไหน
ดึงดีกว่า
อยู่นี่
3 จุด
โซแซด
โอ้แล้วทำไมตรงผมโซโลเป็นอย่างนั้นน่ะ <laughs> ทำไมไม่หัวเขียวอ่ะไอหัวบอสไหนไปไหนแล้วหัวบอสแล้วโอ้โห
โซโล
นี่เหรอ
โลโนกุนี้อ่ะเหมือนไหมนะโชกุนเลยหัวล้าน
ไม่เหมือนอะไรเลยไม่เหมือนอะไรเลยไม่ <laughs> ไม่เหลืออะไรเลย
พี่โซแซด
ตีกับน้องอยู่เอ้าจบเละคุณเคนไม่ไหวเลย
โซแซด
โอ้โห 3.5 ล้าน <coughs> ผมรู้สึกอยากจะร้องไห้ว่ะเมื่อโดน 3.5 ล้านตบ ผมโดนตบแน่ๆว่ะโอ้ค่าหัวผมลดแน่ๆเอาบริการอ่ะถือไว้เป็นความภาคภูมิใจระหว่างแคนของเรา
เอาเดี๋ยวเกลือเข้าตัว
เอ้ยถือไปถือไปผมยังไม่สุ่มผลเลยเนี่ย โอ้โห ผมจะไปขายรหัสแล้วใช่ไหมแล้วผมเพจนั้นกดคนกดไลค์มา
โอ้
50,000 กว่าคน
โห
ขอไม่ระบุเว็บนะครับมีแอดมินหลายคนในกลุ่มคือขายแล้วใช่ไหมก็บอกเขาไปว่าโอนมัดจำ60 บาทแล้วผม
นี่
ให้รหัสบอกเขารอ ไม่ตอบ
คอ
เลยผมโง่เองไอ้นี้มีข้อบกพร่องเยอะทุกคนฟังพี่นะการที่ให้ค่ามัดจำเนี่ยเราไม่ใช่แค่ เขาไม่ใช่แค่จ่ายเราแนะนำว่าให้ขอบัตรประชาชนด้วยสัก
คือ ให้
ค่ามัดจำไม่ต้องเอาเงินก็ได้ให้แนะนำว่าเอาบัตรประชาชนหรือว่าเอาเงินสักนิดนึงก็ได้แต่ข้อบกพร่องน้องก็น่าจะเป็นแบบน้องเชื่อใจอยู่ในเว็บมากเกินไปนั่นแหละทีหลังก็คิดหลังๆให้ดีคิดหน้าคิดหลังกันนะ
พี่ พี่จบเลย
ไม่เป็นไรพี่เป็นกำลังใจให้สู้ๆ โอเคโอเคใคร
ขอบคุณค่ะ
พี่รู้สึกขาสั่นยังไงไม่รู้อ่ะ
ยังไง
ขาสั่นไหมทุกคนขาสั่นไหม เดี๋ยวเปิดเพลงก่อนแล้วกัน
ระวังจุดเอส
ตรงนี้
โอ้คนดาร์กน่าสนใจ
มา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 เฮ้ยเอ้ยถือไว้ได้ไหมบริการเก็บผลดาร์กเอาไว้หน่อยเพราะว่าพี่จะเอาไปกิน
เฮ้ย
เผื่อพี่สู้ไม่ไหวพี่จะได้เด้งบริการ
ชิมามา
วันนี้พี่เข้าที่สมัยเข้าครับเข้ายูริเนาะ
ชิมามา
โอเคนับหน่อยก็ได้นับหน่อย
โอเคครับ
บริการนับถอยหลังแล้วภาคเลยยาวหน่อยบริการ
เจ็บคอนะ
เจ็บคอก็ต้องพากครับผมการทรมานคน มาเร็ว
โอเคมาแล้วครับ
นับหน่อยนับหน่อยพร้อมยังพร้อมยังอีกฝั่งพร้อมยังครับโอเคพร้อมแล้ว K D S A S D
เดี๋ยว จะพากเรือยาวให้ฟัง
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์ด้วยนะครับโอเคบริการนับหน่อย
สัก สามเฮ้ย
ไม่มานับในเกมนับในเกมเขาไม่ได้อยู่ในดี
อะไร สามเลย
เอ้ยนุ่มใจเย็นไอ้นุ่มไอ้นุ่มไอ้นุ่มใจเย็น
เปิดไว้ก่อน
เลย
เขาจะบอกอะไรว่าพี่กลัวพี่หวั่นพี่หวั่นไหวพี่หวั่นไหวอุ้ยบนดาร์กเลย
ไม่ใช่นี้ ไป ใช้สกิลสอง
3.2 ล้านเราทุกคนพี่รู้สึกหวั่นนะเอาแล้วบริการไปทำอะไรตรงนั้นนั่น
แม่น
โอ้ โดน
ได้ใช้ดาบผู้โควับออกไปแล้ว ก็ได้ใช้สกิลสองของผลเควกระเบิดและก็สามต่อจะดัน
อย่าไปเตะกูเลย
ที่จะข้างบน
อย่าไปเตะกูโอ้
เด็กเลย
ผิดทางไงหนู
ในอันสกิลหนึ่งของผลเควกแต่ก็ดึงไม่โดน
ฝากกัน
สู้ได้
ทุกคนผมขอเล่นเกมแป๊บนึงนะผมขอดูก่อนไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะเพราะมันเดือดมากผมรู้สึกแปลกๆ
ไม่ลงมาบอสสกิลหนึ่งสกิลแม่นก็ดึงขึ้นไป ได้ใช้ตีลงมาศัตรูก็ได้อยู่ข้างบนบอสได้ใช้
แต่ฟ้าดีกว่าปะ
อย่า
ไม่เอาดีกว่า
จับไปเรียบร้อยแล้วจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงตอนนี้โดนผลักด้วยสกิลสองของคนเควกแล้ว
จะตายแล้วนะไอ้หนู
และบอกเลย
จะตายแล้วนะไอ้หนู
ชนะนั่นก็คือ
เจ็บ
บอสเอง
เจ็บเจ็บ วู้
โอ้ย
3.2 ล้านโดนเดท
เละเลย เนื้อ
มาแล้ว
ไม่เข้าแขน
ผมหลุด แคลนชื่อเลิฟโอเคเดี๋ยวค่อยเพิ่มเข้าใหม่นะทุกคน
5.4 ล้าน
อ้าวไม่นะ
แรงจริง
Here we go again
แซ่
เอ้า
ให้ก่อนเลย
แซ่
เดี๋ยวพูดทีละคนพูดทีละคนพี่สับสน
เรื่อง ผม
เอ้ย
เฮ้ย
ใช้ไม่ได้เลยนะ เฮ้ยน้อง
โอเคมาคู่ต่อไปเป็นใครครับคู่ต่อไปใครจะพีกับผมยืนต่อหน้าเลยต่อหน้าอีกฝั่งเนี่ยโอเคน้อง
ชาย
KDA ก็เหรอ
เอ้ย
คนละรอบพอคนละรอบก่อนไม่ใช่ 3.1 คนละรอบคนละรอบนี่คนนี้คนนี้
นี่นะ แน่ใจงั้นเหรอ No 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 no
ค่าหัว5 ล้านค่าหัว5.2 ล้านนั่นเหรอ ผมรู้สึกหวั่น
เออมาเข้าไปแล้วต่อไป
โอเค คนละรอบก่อนนะแล้วถ้าแบบมันเริ่มซ้ำก็ให้คนที่แบบรอบก่อนมา
คือ
test clan หน่อยครับเข้ามาใน
ร้านงั้นเหรอ
clan เข้ามาในเกมนะครับผมตอนนี้เซิร์ฟในเต็มอยู่นะ โอเค
พูดต่อไปนั่นคือ
นับต่อยหลังหน่อย5 ล้านเลยนะเว้ย
กับบอส
พี่หวั่นนะเว้ยพวกนาย
ที่จะเริ่มในสาม สอง หนึ่ง
บอกว่าให้นับในเกม
นับในเกมนี่ไง
อะไรสี่สี่แล้วสองเลยเหรองงนะเนี่ย่
นับยาวทำไม เริ ม
บริการออกเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยว
บริษัทปีของคนสั่นเพื่อเปิด
เขา
Nani ต่อไป
add ไลน์อยู่นี่หว่าลืมไม่ดูเลยว่าเราเนี่ย
เอ้ยอย่าเล่นอย่างนั้นสิ ก็ได้ใช้สกิลสตรีมเมนโดนบอสแล้วบอสก็ไม่โดนบอสได้ใช้ผักของคนควิกสกิลหนึ่งผักคู่ต่อสู้ไป
รู้สึกพลาด
ให้ได้ ขึ้น
นายมันโดดกันไปแล้วนะไอ้หนู
ปืนโงโรงงาน
เฮ้ยรู้สึกระบบมันตรวนๆยังไงไม่รู้อ่ะ
และคอมโบผมยาวรัวๆเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวตอนนี้บอสกำลังหนี ใช้สกิลในของปืนไอริแฟกไปแล้วตอนนี้บอสได้ใช้ ผลควิกก็ได้ดึง
ตูม
คอมโบของบนควิกบอสก็ได้เปิดออกไปในศัตรูจะเป็นยังไง
โอ้ย
ก็ไม่ศัตรูก็โดน
เอ้ยบริการอย่าอยู่บนสนามดีบริการต้องไปอยู่บนนู้นน่ะ
แล้ว ใช่ลืม เอาอยู่นั่นเฉยศัตรูใช้เคาน์เตอร์กันแล้วก็โดนบอส
โอ้โห
ได้ใช้ skill บอสโคโค่เพื่อเคลื่อนที่แล้วก็ใช้
ตูม
skill 3ของผลเพื่อผลักศัตรู
ตูม
ตอนนี้ก็จะเสียชีวิตเรียบร้อยแล้วบอสได้ใช้ combo ของ superhuman แล้วก็ว่าวเหมือนเดิมแล้วก็ใช้ skill
<laughs> ทำไมต้องว่า
ว่าวบ่อย ยังไงโอ้โห
นั่นไงพี่ตายแล้วแหละ
ศัตรูได้ใช้ combo ตอนนี้ศัตรูก็ได้จับบอสไปแล้วบอสก็ได้ผลักศัตรูออกไปดูซิผู้ชนะคือ
เลือดใกล้ๆเคียงกันว่ะทุกคน
มาก ใครจะเป็นผู้ชนะดูซิใครจะเป็นผู้ชนะบอสได้ใช้ skill หนึ่ง superhuman เพื่ออะไรกัน
อ่าไม
แล้วก็ skill สอง ได้ใช้ combo ตอนนี้บอสก็ได้มาคือจะ
่บอส เออ เกือบจะได้อยู่แล้วนิดเดียวแง
คื
่
อผู้ชนะนั่นคือ
แพ้ได้ไงแพ้ได้ไงอ่อนแออ่อนแอ
โอ้5 ล้านเลยนะพี่
หัว 5 ล้านจบเกม
ครับ
<laughs> 5 ล้านเลยนะพี่ไม่ไหวหรอก
เจ็บคอจริงๆเลย
ผมไม่ไหวเลย
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
รู้สึกหวั่นไหว ในเห็นไม่เห็นหน้าเธอแล้วฉันรู้สึกหวั่นไหว
โอ้ยกระตุกจิตเหลือเกินครับคนคนนี้
อ่อนแออ่อนแอก็ต้องยอมรับ
โอ้ครับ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 ขอโทษครับ
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
ขอโทษครับเซนเซ
<laughs>
ไม่ให้โซโร
เดี๋ยวถ้าไม่ไหวผมค่อย
เอ้ย so sad หรืออะไรเนี่ย
เปลี่ยนเป็นผลรอนะทุกคนผมค่อยเปลี่ยนเป็นผลรอพอดีผมมี combo ใหม่
so sad
โอเคคนต่อไปครับ
sad อ่ะ
คือเล่นจนชินเลยใช่ไหมเนี่ยไอชิปล็อกเนี่ย
เออ so sad
ใช่ผมเล่นใช้แต่ shift lock เว้ย
เออ
แล้วก็บางทีก็เหินขึ้นฟ้าแล้วก็ใช้ท่าแบบเนี้ย
ได้ปีของบล็อก
<laughs> เมื่อไหร่จะตาย
โอเคคนต่อไปชื่ออะไรนะคนที่ค่าหัว5.6 ล้าน <laughs> บริการนับถอยหลังหน่อยแล้วก็บริการแบบขึ้นบนเวทีอ่ะเข้าไม่ได้เซิร์ฟเต็มน้องพี่ชายก่อนพี่ผมหลุดแคนชื่อแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่มให้รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวสำหรับใครที่ส่งข้อความมาเยอะๆเดี๋ยวพี่ค่อยอ่านนะแป๊บนึง มันกำลังเดือด
เดี๋ยวผมนับเอง
เฮ้ยแล้วพวกนายถ้านับอ่ะพวกนายออกไปก่อนได้ไหมอ่ะแบบออกจากเวทีอ่ะ
ก็ แต่เขาหายไปไหนก็ไม่รู้นี่ ดูสิ
ข่าวบริการทิ้งเลย
รู้
ข่าวบริการทิ้งเลยเอาคนนี้เมื่อกี้ใช่ไหมจะ test กัน
ฆ่าเลย
นับหน่อยนับหน่อยน้องน้องน้องนับเลยน้องซิม
กันพี่ฆ่าบรรยากาศทิ้งก่อน
โอเคแล้วแล้วแป๊บนึง
พี่อยู่ถึงเที่ยงคืนเลยป่ะเนี่ย
อาจจะ ไม่วันนี้ว่าจะเอา Of the Darkness มาตีด้วยนะผมจะเอาผ้าคลุมหนวดดำอยู่อยากได้อยากได้
อ๋ออยากได้เหมือนกัน
บริการ ผลัดกันตี
เอ้ย เอาเริ่มไปแล้วอ่ะ
นับหน่อยไปไหนมานะ
พี่ 3
AFK ไปทำงานมา
2 1ไปเลย
ไม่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 นับในเกมนับในเกมต้องนับในเกมเขาไม่ได้อยู่ในดิส
หนึ่ง สอง
เอออย่างนั้นอ่ะ พวกนายออกไปเลยก็ได้บริการไม่ต้องไปอยู่ในสนามก็ได้กรีดว่ะ
หนึ่ง ไป
กรีด
โอ้
ที่หมายก็ใช้ผลอะไรวะ 5.2 ละอุ้ยผล
ไม่ชอบไปอย่างนี้เนี่ย
dark อีกแล้วทุกคนทำไมใช้ผล dark กันจัง
ศัตรูได้ใช้ผลดาบได้ใช้ ulti ของ
อือ
โอคุย
อือ
ศัตรูได้ใช้ดาบโยรุ
ดับเยรู
คอมโบใส่บอส
เข้าไม่ได้ครับผมเซิร์ฟเต็มตอนนี้
ดาบโยรุ บอสก็ได้ใช้ skill สองระดับโคโค่ขึ้นไปเพื่อผลักศัตรู
อุ้ยมีการแบบ
โหด
อาคีสังกาด
ได้ใช้ดาบโยรุอีกแล้วแต่ก็ผลักไม่โดนว้าวว้าวว้าว
รู้เริ่ม
ตอนนี้ศัตรูได้ skill ของผลเควก็ว้าว
ไม่รู้ผมเริ่มรู้สึกมัน จะจับทาง
บอสได้ใช้ skill ดีของผลเควก็ว้าว ตู้ได้ใช้ skill สองของคนดักแต่ก็ไม่ว่าว
ไม่ โอ้โหครึ่งหลอดจังหวะนี้5
skill สอง
ล้านยังไงครับน้องเร็วเกิน
คน ไม่โดนได้โดนสิ
โหดเกินไปแล้วนะ
บอสได้
อะไรว้าว
ซีของ
อะไรว้าว
ว้าวหมดว้าวหมดว้าวหมดทั้งทีม
ไปฮิวแมนแล้ว มีสองตัวด้วย combo แต่บอส combo ด้วยทางแมนบอสได้ใช้
อะไรของเขาวะเนี่ย
skill หนึ่งของคนก็ว่าวอีกแล้ว
โอ้โหผมกดตัว R ไม่ได้วะ
ตลอดเลย บอสได้ใช้ skill
ดูดิ
ulti ของผมไปตอนนี้ศัตรูถูกจับไป
<laughs> การเล่น
เอ
แล้วดูสิบอส้จะเป็นยังไง
ยเปลี่ยนเสียงซาวหน่อย
ศัตรู
ได้ไปนึง
ไม่
ขอ PPS เสร็จก่อน
เจ็บคอ เลยเอ้ยเดี๋ยวสอนทำ
อือ อ้า
อยากฟังยาวตะกิวไหม
อย่าฆ่าฉันนะ
ใช้ skill สามของผล ดักเพื่อจะดูดบอสจะใช้ combo ต่อแต่ก็ดูดไม่โดนว้าว
โอ้โหโอ้โหประจันหน้าวะ โอ้โหแล้ว skill ผิดด้วยจังหวะนี้
ก็ได้ใช้ skill หนึ่งของซูเปอร์ฮิวแมนก็ว้าวบอสได้ใช้ skill หนึ่งของผลคุยก็ว้าว
ว้าวหมดเลย
เนี่ย
<laughs> วันนี้รู้สึกไม่เข้าฟอร์มเลยไม่ต้องฟอร์มยังไงไม่รู้อ่ะแล้วอยู่ไหนแล้วเนี่ยอ๋อโดดอยู่บนหัวนู้น
ขึ้นไป ศัตรูได้หนีขึ้นมาแล้ว
<laughs> ว้าว
skill สองของคนยักษ์ก็ว้าว
<laughs> ว้าวอีกแล้วเออ
skill สามก็ว้าว
อ่า
skill สี่ก็ว้าว skill สองก็ว้าว
อ่าไม่มีสติเล่นเลย
skill สามก็ว้าว เฮ้ย
เอามากลางเป็นใคร
มันไม่โดนสักตัวเลยเนี่ยว้าวอยู่นั่นแหละโอ้
ว้าวหมดเลย
สักตัว
เฮ้ยโดน
ที่ตอนนี้ได้จับ combo ไปแล้วบึ้มบอสได้ใช้ skill นี้และ ulti ลงไปในน้ำต่อดูที่ศัตรูนะจะเป็นไง
โอ้อากี้แรงเกินอากี้เยอะเนาะ
ตัวนี้ขึ้นมา บอสก็เลยตามขึ้นมาข้างบน
ผมถนัดใช้ชิปล็อกแล้วล่ะพี่
บอสกับลงเครื่องโอ้แม่สาวน้อยลงมาเร็วๆบอสได้ใช้ skill หนึ่งของคนเคว้งและเขาว้าวแล้ว combo
อะไรยังไม่ได้ใช้ <laughs> มั่วแล้วบริการมั่ว
และ ว้าวแล้ว skill สองคนก็ว้าวว้าวว้าว
อ้าว
ว้าว skill หนึ่ง้ก็ว้าว
โอ เป็นการ PVP แบบโคตรเด็กกระโปรงเล่น
เอ้ย skill ulti ตอนนี้บอสได้ combo ไปแล้วแต่ก็โดนศัตรู combo กลับแล้วบอสก็ได้ใช้ skill สามเพื่อผลักศัตรูขึ้นไปข้างบนศัตรู
เหนื่อยพี่ผมร
จับ Nani แล้วก็ได้ลอยขึ้นไป
ู้แล้วเดี๋ยว
ข้างบนต่อ
อยู่ไหนแล้วเนี่ยทำไมมีคนอยู่ด้านบนเยอะยังคนไหนแล้ว
ตอนนี้จะเป็นยังไงตอนนี้จะเป็นยังไงตอนนี้จะเป็น บอสกำลังรอศัตรูลงมาอยู่กำลังศัตรูลงมาอยู่บอสได้ใช้ skill หนึ่งของเผาเควก
รำคาญว่ะปิดเสียงแม่ง
แต่ก็ไม่โดนได้ใช้โดนศัตรูได้ใช้ skill สี่ของชาร์กแมนผลักไปต่อ ได้ใช้ skill สองของโคโค่เพื่อดึงศัตรูและ
เออ จีดีไม่เข้ามาเหรอจีดี
skill
คอมยังไม่อยู่
ได้ใช้ ulti ไปแล้วตอนนี้บอสกำลังถูก
ยังไม่
เอ้ยได้อยู่เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วแบบ
combo combo ไม่โดน
combo บอสเริ่มมา
มีศัตรูได้ย้ายมาอยู่ข้างบนแล้วบอสกำลังรออยู่ข้าง
ไม่เห็นคอมโบเลย
combo เริ่มมา
ล่างโอ้แม่สาวน้อยเมื่อไหร่จะลงมา
คอมบีนเนี่ยพี่ไม่ใช่ combo
มีศัตรูกำลังลงมาแล้วบอสได้ใช้ skill หนึ่งของซูเปอร์แมนได้เข้าได้ใช้ skill หนึ่งของคนเพื่อว้าว
ไม่มีใครสามารถจับทางข้าได้หรอกน่า
สองก็ว่าวโอ้ย
ไม่มีใครจับทางกันได้
หัว โอ้ปวดหัว ทำไมมันว่าวบ่อยอย่างนี้
ปวดหัวหมดเลย ปวดหัวไง
มีสามของบอยเฟก็ว่าวโอ้ไม่ว่าวที่นั่นบอสตอนนี้ศัตรูกำลังคอมโบ เอาก็เลยใช้ตัวอันติว่าวไม่โดนศัตรูต่อที่จะคอมโบได้
จับ
โอ้พี่อยากปิด
แล้วใช้สกิลต่อได้ก็ว่าวเหมือนเดิมศัตรูได้อยู่ได้นะครับแล้วตอนนี้บอสจะคอมโบได้หรือไม่คอมโบได้หรือไม่
อ้า
ไม่เสียก็จีเลยอ่ะไม่คุยรู้เรื่องเลย
ศัตรูได้ใช้สกิลหนึ่ง
โอ้โห
เฮ้ยเปิดของบอสได้ใช้คอมโบต่อศัตรูได้ใช้คอมโบของโยรุแต่ก็ไม่โดนศัตรูได้ดึงบอสเข้ามาแต่ก็ว่าวเหมือนเดิมบอสใช้สกิลสอง
เกมไม่ดี
โดน
ผลักศัตรูออกไปศัตรูได้ใช้ชักเมนเจอร์อันติเพื่อดึงบอสเข้ามาและกระตุกจิตบอสออกไปข้างนอกเหมือนเดิมบอสได้ใช้
รอตาห่างเลยแบบเหนียวเหนียว
ulti ตอนนี้บอสได้ใช้โคโค่ดึงไปศัตรูเพื่อจะได้ย้ายระยะทางที่จะคอมโบต่อศัตรูได้ย้ายไปอยู่ข้างบนถึงที่ศัตรูจะมาลงมาเมื่อ
โอเคปิด ละ
ศัตรูลงมาจะ
ไหนแล้วศัตรูอยู่ไหน
ได้ลงมาแล้วบอสได้ใช้อะไรต่อแล้วเนี่ยได้ใช้ skill หนึ่งโอ้ยมันว่าวแบบ
ไอ้พวกนี้มัน
อ่า
ไม่ขึ้นนะ
นี้ ได้คอมโบ
อ้า
ใส่ตี
บอส
เกือบตาย
บอสกำลังหนีไปแล้วบอสกำลังหนีไปบอสกำลังหนี
เกือบตายแล้ว
บอสเลื่อนเลือนน้อยมากศัตรูตอนนี้ศัตรูได้เปรียบอย่างมากเดี๋ยวบ่อส
ไม <laughs> ฉันตาย
ผู้ชนะนั่นก็คือ
แตก
แซนซาวโปรไฟล์เป็นผู้ชนะ
เฮือกว่าจะชนะทุกคน
โอ้ ยไม่ไหวเลยไม่ไหวเอ้ย
โคตรเหงื่อแตก
อ่อนแออ่อนแอ
นี่พี่ซิมพี่ซิมมาพี่ซิมมา
น้องเขาชนะได้ความแบบบริสุทธิ์จริง
เจมมาพี่ซิมมา
อ่อนแออ่อนแอ
จะไปเก็บ
ใครพูดว่าอ่อนเลยเดี๋ยวจะตบปากให้แตกเลย
มา เจมเอามา เออทำไมไม่เอามาใช่ใช่ใช่จะเอาไปเก็บ
จะเอาอะไรไปเก็บอ่ะ
ครับ เอาผลไปเก็บในห้องโกดังลับนะสิ
GTA GTA
อ่ะ
อะไรเนี่ย
ไม่เล่นเหรอ GTA
คอมไม่อยู่ยังไม่มา 3 วันแล้ว
เก็บโกดังลับ นี้
เดี๋ยวค่อยเข้าแคนเดี๋ยวค่อยให้เข้าแคนเดี๋ยวค่อยให้เข้าแบบนึงคนที่หลุดแคนเดี๋ยวรอนะถ้าไม่หลุดแคนล่ะเนี่ยผมไม่เข้าใจ
เนี่ยเงียบพี่ เงียบพี่ซิม
ถ้าเขากลับมาเร็วหน่อยก็ดีอะ
มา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 เอาใหม่เอาใหม่คนอื่นบ้างคนอื่นบ้างสลับกัน
หายไปไหนเนี่ย
น้องคนไหนเนี่ย เฮ้ยบริการเป็นไรอ่ะ
คนนี้ไงยกมือยกมือ
บริการเป็นไรบริการ
ยกมืออยู่อ่ะ
บริการเป็นไร
อ้า เจ็บจัง
ไอคนที่ไม่เกี่ยว
อ้าเจ็บ
ทำไมเพื่อนนายสอดเสื้อหมดเลยวะเนี่ย
ด้วย แม่น้องคนนี้เขายกมือเนี่ยเขาอยากเห็นในยกเพื่ออยากเท่จังเลย
โอ้ยเป็นอะไรกันนะเนี่ย โอเคขอคนที่ทีทีทีธีรพัฒน์ใช่ป่ะธีรพัฒน์ XD XD ก่อนเลยธีรพัฒน์บริการนับถอยหลังให้หน่อยบริการขอธีรพัฒน์
ใช่คือ
XD ก่อน
โอเค สาม สองหนึ่ง
บริการออกไปได้หมดเลย
แล้วก็
ออกไปออกไปออกไป
เดี๋ยวไม่